กศน.อำเภอเชียงดาว มีความภูมิใจในการร่วมกิจกรรม สถานศึกษาปลอดภัยประจำปี พ.ศ. 2565 มีความตระหนักถึงความปลอดภัยในการทำงาน และมีความตั้งใจที่จะเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับมาตรการเชิงป้องกันด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน ให้แก่บุคลากร ผู้เรียนผู้รับบริการ ได้มีมาตรการด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา ให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์ของกิจกรรมสถานศึกษาปลอดภัยดังต่อไปนี้ ในส่วนที่ 1 การเทิดพระเกียรติสถาบันพระมหากษัตริย์ ในข้อที่ 1 มีบอร์ดหรือนิทรรศการเทิดพระเกียรติสถาบันพระมหากษัตริย์ ในสถานศึกษาที่ชัดเจน กศน.อำเภอเชียงดาว ได้จัดบอร์ดความรู้ นิทรรศการ และกิจกรรมต่างๆ ในบริเวณสำนักงาน ห้องสมุดประชาชนอำเภอเชียงดาว อาคารศูนย์การเรียนชุมชน กศน.ทั้ง 7 แห่ง และศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวง 18 แห่ง และได้ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพระราชทาน และกิจกรรมเนื่องในวันสำคัญต่างๆ ที่แสดงถึงการเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ ซึ่งเป็นสถาบันหลักของประเทศไทย ข้อที่ 2 มีการประชาสัมพันธ์ส่งเสริมเกี่ยวกับค่านิยมหลักของคนไทย 12 ประการในสถานศึกษาที่ชัดเจน เพื่อให้เยาวชนและประชาชนใช้เป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติตน ซึ่งกศน.อำเภอเชียงดาว ได้จัดกิจกรรมโครงการเกี่ยวกับการฝึกอบรมผู้เรียนผู้รับบริการ รวมไปถึงร่วมกิจกรรมกับภาคีเครือข่าย ส่งเสริมทักษะตามหลักค่านิยมหลัก 12 ประการ อย่างครบถ้วนและครอบคลุมในทุกหัวข้อ มุ่งจัดกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมและประเทศชาติอย่างแท้จริง ในส่วนที่ 2 สถานศึกษาปลอดภัยและสุขภาพอนามัยดี กศน.อำเภอเชียงดาว มีนโยบายความปลอดภัยในสถานศึกษาที่เป็นลายลักษณ์อักษร และมีการประกาศนโยบายให้เห็นอย่างชัดเจน มีแผนงานและงบประมาณการดำเนินการด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา มีบุคลากรผู้ดูแลรับผิดชอบด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาอย่างชัดเจน โดยมีคำสั่งและมอบหมายงานและความรับผิดชอบให้แก่บุคลากรในสถานศึกษา ครอบคลุมทั้ง 3 ด้านได้แก่ ความปลอดภัย สุขภาพอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน มีคณะทำงานหรือคณะกรรมการด้านความปลอดภัยของสถานศึกษา มีกฎระเบียบหรือคู่มือ แนวทางว่าด้วยความปลอดภัยในสถานศึกษาที่เหมาะสม บุคลากรทุกระดับ เช่น อาจารย์ ผู้บริหาร ลูกจ้าง ได้รับการอบรมให้มีความรู้เกี่ยวกับความปลอดภัยในสถานศึกษาตามแผนงานที่กำหนด มีการอบรมเกี่ยวกับการปฐมพยาบาลเบื้องต้นแก่บุคลากรในสถานศึกษา โดยได้จัดกิจกรรมที่เกี่ยวข้อง และให้บุคลากรเข้ารับการอบรม เรื่องการปฐมพยาบาลในสถานศึกษา ในกรณีฉุกเฉินหรือมีการบาดเจ็บที่สามารถให้การรักษาหรือช่วยเหลือในเบื้องต้น โดยได้รับความอนุเคราะห์วิทยากรจากหน่วยกู้ภัยเหยี่ยวแดง และหน่วยบรรเทาสาธารณภัย เทศบาลตำบลแม่นะเป็นผู้ให้ความรู้ มีโครงการหรือการดำเนินการเพื่อการรักษาความสะอาด ความเป็นระเบียบเรียบร้อยในสถานศึกษาที่ชัดเจนและมีประสิทธิภาพ มีการดูแลสำรวจและตรวจสอบความปลอดภัยในสถานศึกษา โดยกำหนดผู้รับผิดชอบที่ชัดเจน รวมทั้งนำผลไปปรับปรุงแก้ไข ได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินการประจำปีงบประมาณ 2565 ในด้านความปลอดภัยของอาคารสถานที่ คำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานสถานศึกษาปลอดภัย คำสั่งการดำเนินงานกิจกรรม Big Cleaning Day คำสั่งแต่งตั้งเจ้าหน้าที่เวรยามรักษาการ และมีผู้ตรวจเวรยามทั้งในเวลาราชการและนอกเวลาราชการ มีอุปกรณ์ป้องกันอันตรายของเครื่องจักรเครื่องมือ เซฟการ์ด ในสถานศึกษาอย่างครบถ้วนและมีประสิทธิภาพ มีระบบป้องกันอันตรายจากไฟฟ้ารั่วหรือการต่อสายดินในสถานศึกษาที่มีประสิทธิภาพ มีระบบป้องกันและระงับอัคคีภัยในสถานศึกษา รวมทั้งการตรวจสอบและการบำรุงรักษาระบบป้องกันและระงับอัคคีภัยที่ชัดเจน กศน.อำเภอเชียงดาว มีแผนป้องกันและระงับอัคคีภัยในสถานศึกษา มีการฝึกอบรมการดับเพลิงขั้นต้นในสถานศึกษา มีการฝึกซ้อมดับเพลิงและการฝึกซ้อมอพยพหนีไฟ และการฝึกซ้อมดังกล่าว ได้ใช้หน่วยงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยในพื้นที่ หรือหน่วยงานที่ได้รับการรับรองเป็นผู้ฝึกสอน ทั้งนี้ กศน.เชียงดาวได้จัดทำโครงการ การดับเพลิงขั้นต้นและการอพยพหนีไฟ โดยมีทีมบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลตำบลเชียงดาว สำนักงานบรรเทาสาธารณภัยอำเภอเชียงดาว และสถานีตำรวจภูธรอำเภอเชียงดาว เป็นผู้ให้ความรู้ กศน.อำเภอเชียงดาวมีห้องพยาบาล และอุปกรณ์ในการปฐมพยาบาลเบื้องต้นในสถานศึกษา พร้อมมีผู้รับผิดชอบที่ชัดเจน มีมาตรการป้องกันการเกิดโรคระบาด หรือโรคติดต่อให้กับบุคลากร และมีการเผยแพร่ให้ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันการเจ็บป่วย หรือโรคอันเนื่องจากการทำงานในสถานศึกษา มีห้องส้วมและอ่างล้างมือสำหรับนักเรียนนักศึกษา และบุคลากร แยกชายหญิงที่พอเพียง มีการจัดน้ำดื่มที่สะอาดที่ล้างมือที่ถูกสุขลักษณะไว้บริการ มีการจัดที่รับประทานอาหารและที่พักเหมาะสมและถูกสุขลักษณะ มีการจัดสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมและปลอดภัย ในสถานศึกษาเช่นระบบแสงสว่าง การระบายอากาศ ระดับความดังของเสียงที่ปลอดภัย มีมาตรการเพื่อความปลอดภัย เกี่ยวกับสารเคมีในสถานศึกษาที่เหมาะสมและปลอดภัย มีการรับฟังความคิดเห็นหรือข้อเสนอแนะ ด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาจากครู อาจารย์ นักเรียน และมีการนำไปปรับปรุงแก้ไข มีการจัดเก็บข้อมูลสถิติอุบัติเหตุหรือการเจ็บป่วยในสถานศึกษา และการวางแผนป้องกันที่เหมาะสม มีการจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมและกระตุ้นจิตสำนึกให้แก่นักเรียนนักศึกษา ด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา ในรูปแบบต่างๆที่เหมาะสม ได้แก่โครงการอบรมอาสาสมัครยุวกาชาด การขับขี่ปลอดภัยใส่ใจกฎจราจรในสถานศึกษา การตรวจร่างกายและการเฝ้าระวังโรคติดต่อ ตลอดจนการปฐมพยาบาลเบื้องต้น มีหนังสือ ตำรา หรือมาตรฐานเกี่ยวกับความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน เพื่อใช้ในการศึกษาค้นคว้าและเรียนรู้ของบุคลากร มีมาตรฐานการดูแลเพื่อความปลอดภัยในการเดินทางเช่น การจัดระบบจราจร การสวมหมวกกันน็อก หรือการดูแลยานพาหนะรับส่ง การมีใบอนุญาตขับขี่รถที่ถูกต้องตามกฎหมาย มีการสร้างความร่วมมือและกิจกรรมดำเนินการระหว่างชุมชน หรือผู้ปกครอง หรือหน่วยงานภาครัฐ เพื่อให้เกิดความปลอดภัยในสถานศึกษา มีการจัดตั้งชมรม คณะจัดตั้งคณะทำงาน หรือกรรมการเกี่ยวกับความปลอดภัยในสถานศึกษา โดยมีคณะทำงานและกิจกรรมในการดำเนินการ ตลอดจนการประเมินผล เพื่อนำไปปรับปรุงให้งานมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ผู้บริหารและบุคลากร กศน.อำเภอเชียงดาว ตระหนักและให้ความสำคัญเรื่องความปลอดภัยในสถานศึกษา ทั้ง 3 ด้านอันได้แก่ ด้านความปลอดภัย ด้านสุขภาพอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน มีความตั้งใจที่จะเผยแพร่ความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับมาตรการเชิงป้องกัน ด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงาน ให้แก่บุคลากรและผู้เรียนผู้รับบริการ มุ่งมั่นพัฒนาสถานศึกษา ให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์ของกิจกรรมสถานศึกษาปลอดภัย อย่างเต็มกำลังความสามารถ